ฝึกโยคะกันที่บ้านวันนี้เป็นโยคะเพื่อการเผาผลาญนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะเริ่มจากยืนมือคลายขาค่ะสะบัดมือสะบัดขานิดนึงค่ะแล้วกางขาออกค่ะ กางขาออกให้กว้างกว่าช่วงหัวไหล่นะคะ ขยับขาสบายๆจากนั้นหายใจเข้าว่าแขนประกบมือขึ้นด้านบนค่ะ หายใจออกค่อยๆย่อเข่าขวาลง เลื่อนมือมา ที่กึ่งกลางหน้าอกค่ะ ค่อยๆกระดกปลายเท้าซ้ายขึ้นมาค่ะ รู้สึกยืดเส้นใต้ขาซ้ายเนาะ หายใจเข้ากลับมาค่ะส่งสองแขนขึ้นด้านบนค่ะหายใจออกสลับข้างค่ะ นั่งลงไป แล้วเฟลกปลายเท้าขวาขึ้นค่ะให้ปลายนิ้วเท้าชี้ขึ้นด้านบน หายใจเข้ายกลำตัวกลับขึ้นมา หายใจออกไปขวา หายใจเข้ากลับมา หายใจออกนั่งไปทางซ้าย หายใจเข้ายกลำตัวกลับมา หายใจออกค่อยๆพับตัวลงค่ะ แหวกแว่ แล้วค่อยๆนั่งลงค่ะนั่งลงเหยียดเท้าไปที่ ใจสบายๆขยับขากันก่อน ชันเข่าขึ้นค่ะ ไม่ห่อไหล่นะคะ พยายามเปิดหัวไหล่ก่อนยืดตัวยืดอกเชิดขาขึ้นเกร็งแกนกลางลำตัวค่ะ เวลาเราเกร็งลำตัวยืดหลังให้ตรงหน้าท้องจะได้เกร็งไปด้วยเนาะแล้วลอยขาสองข้างขึ้นค่ะ เอาแค่นี้ก่อนนะคะใครรู้สึกว่าไม่ไหวนะไปต่อไม่ไหวให้อยู่แค่นี้นะไปต่อไม่ได้ก็อยู่แค่นี้ใครไหวไปต่อ เอาแขนขึ้นมาคว่ำมือลงให้แขนขนานไปกับน่องนะคะ แต่ตรงนี้ลำตัวเราจะอยู่กับที่นะ แขนเราขยับขึ้นลงขึ้นลง ลำตัวอยู่ที่เดิมนะ เกร็งหน้าท้องไว้นะจ๊ะ หายใจสบายๆกลับมาตรงกลางค่ะแล้ววางเท้าลงค่ะ แล้วค้างไว้ค่ะ ไม่ห่อไหล่นะ วางเท้าลงค่ะ ยังไงยังอยู่กับจะไม่เลย เอาแขนโอบเข่าไว้ค่ะหายใจเข้ายืดลำตัวขึ้นเอาหน้าอกชิดหน้าขาค่ะหายใจออกค่อยๆโค้งหลังทิ้งศีรษะที่หัวเข่าค่ะ หายใจเข้ายืดตัวยืดหลังเอาหน้าอกไปชิดหน้าขาเชิดหน้าขึ้นหายใจออกผ่อนคลายค่ะโก่งหลังค่ะเหมือนแค่แต่งตาเลยนะแต่อยู่ในท่านั่งนะ หายใจเข้ายกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ กั้นเข่าขวา มือประคองไว้ด้านหลังค่ะยืดอกขึ้นค่ะมือมีแรงผลักพื้นค่ะ หายใจออกเกร็งแกนกลาง เอาเท้าขวาค่อมที่หัวเข่าซ้ายนะคะหายใจเข้าหายใจออกค่อยๆดันสะโพกขึ้น แล้วเอา เท้าขวาไว้ที่พื้นค่ะ ค้างไว้3 2 1วางสะโพกลงค่ะเปลี่ยนข้างค่ะ ตั้งเข่าซ้ายขึ้น วางเท้าซ้ายค่อมหัวเข่าขวาค่ะ หายใจเข้าหายใจออกเราจะค่อยๆยกสะโพกขึ้นนะพร้อมกับ เอาเท้า ซ้ายเท้าขวา วางราบไปกับพื้นเนาะหายใจเข้าหายใจออก ยกสะโพกขึ้น1 2 3วางสะโพกลง ทีนี้เอาเท้า ซ้าย ค่อมเท้าขวาค่ะหายใจเข้าหายใจออกส่งแขนขวาขัดหัวเข่าซ้ายค่ะแล้วพนมมือกึ่งกลางหน้าอกค่ะ คลายค่ะ ชันเข่าซ้าย ชันเข่าขวายืดขาซ้ายค่ะ แล้วเอาเท้าขวาค่อมเท้าซ้ายค่ะหายใจเข้าส่งแขนขึ้นส่งแขนซ้ายขึ้นหาเพดาน เอาแขนศอก ขวา ศอกซ้ายขัดหัวเข่าขวาขออภัยค่ะพนมมือกึ่งกลางหน้าอกค่ะ บิดลำตัวมองข้างหัวไหล่ขวาเลยค่ะ กลับมาตรงกลางค่ะ เหยียดขาออก สะบัดขา สะบัดเข่าขา เหยียดขาสองข้างออกไปแล้วตั้งชันเข่า ซ้ายขึ้นเอาข้อเท้าขวาขัดหัวเข่าซ้ายค่ะหายใจเข้าเอามือขวาประคองไว้ด้านหลังส่งแขนซ้ายขึ้นหาเพดาน แล้วเอาศอก ซ้ายขัดหัวเข่าขวาพนมมือกึ่งกลางหน้าอกค่ะ ขาเป็นเลข4นะ คลายค่ะเปลี่ยนข้างค่ะ ทีนี้เอาตั้งเข่าขวาขึ้นมาแล้วเอา ข้อเท้าซ้ายวางที่หัวเข่าขวานะ ส่งแขนซ้ายขึ้นไม่ส่งแขนขวาขึ้นหาเพดาน ใครไหวนะคะพยายามขยับเท้าซ้ายเท้าขวาเข้าหาสะโพกเพิ่มนะจะได้ขัดแล้ว ยืดเพิ่มนะเอาศอกขัดหัวเข่าซ้ายพนมมือถึงกลางหน้าอกค่ะ คลายค่ะ นอนลงค่ะ เดี๋ยวเราจะทำ bridge pose กันนะ วางเท้าขนาด เท้าอยู่ขนานกับสะโพกนะเอามือจับที่ข้อเท้าค่ะหรือจะวาง ไว้ที่ ข้างเท้าแบบนี้ก็ได้นะคะหายใจเข้าหายใจออกค่อยๆยกสะโพกขึ้นค่ะดันหน้าอกขึ้นหาเพดานค่ะ ใครไหวค่อยๆขย่งเท้าขึ้นค่ะแต่ลำตัวให้สูงขึ้นค่ะ ค้างไว้ในท่านี้นะคะ ไม่ต้องขยับซ้ายขยับขวาแบบนี้นะที่แค่อยากได้รูปสวยๆฝาก FC นะจ๊ะ อันนี้นิดนึงได้ จีบขานะใครไหวประสานมือที่ด้านหลังค่ะดันสะโพกขึ้นค่ะ คลายมือค่ะค่อยๆวางส้นเท้าวางหลังบนหลังกลางหลังล่างและสะโพกลงค่ะกอดเข่าชิดอกค่ะ กริ่งซ้ายกริ่งขวาค่ะ เอามือไว้ที่ เอามือกอดหัวเข่า แล้วเอามือจับฝั่งจับเข่าฝั่งตรงข้ามเนาะกลิ้งซ้ายกลิ้งขวาอีกรอบ กลิ้งเยอะๆขึ้นเนาะ นวด นวดกระดูกสันหลังกัน กลิ้งบนกลิ้งล่าง นวดกระดูกสันหลังกันเนาะ บิดตัวยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ คลายค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะหวังว่าโยคะบำบัดในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะแล้วมาเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ